สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องนะครับ Unbox iPhone 14 กับ 14 Pro ครับ จริงๆวิดีโอนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ เป็นการอัดรอบที่สองครับ เพราะว่ารอบแรกผมลืมอัดเสียง ก็คือภาพมีทุกอย่างครับ แต่เป็นละครใบ้ไม่มีเสียงก็เลยต้องมาอัดใหม่ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ iPhone 14 กับ สิบสาม ก็กำลัง transfer ข้อมูลอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่จะปิดกล้องปิดไฟไปหมดแล้วเนี่ยครับ <laughs> ก็ทำการ set up iPhone ใหม่หลังจากทำคลิปแกะกล่องไปแล้วครับ เป็นอะไรที่โอเค จ้างมันครับ วันนี้เรามาดูคลิปกันต่อครับ จริงๆที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็แค่อยากที่จะชวนเพื่อนๆนะครับ มาแกะกล่องไปพร้อมๆกัน แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้แกะกล่องพร้อมกันแล้ว เป็นการแกะกล่องปลอมๆนะครับ อย่างเช่น iPhone 14 นะครับ ตรงนี้ก็แกะกล่องมาเรียบร้อยนะครับ ผมซื้อ iPhone 14 ปีนี้มาเป็นสีทองครับ หนึ่งเทราไบต์ แล้วก็ iPhone 14 สีขาวนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวอันนี้ถอดเคสให้ดูด้วย จะได้เห็นเต็มๆนะครับว่า iPhone 14 สีขาวปีนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ปีนี้พงเลือกใช้เคสของ Power Support นะครับ รุ่น AIr Jacket ก็ใสๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะนุ่มๆหน่อยครับ กันกระแทกได้ดีนะครับ แล้วก็อันนี้หาซื้ออาจจะยากสักหน่อยครับ แต่ก็เดี๋ยวพงทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็วันนี้ครับในเมื่อกล่อง iPhone เนี่ยนะครับ มันไม่แถมที่ชาร์จแน่นอนเราก็ต้องแนะนำที่ชาร์จครับ เพราะว่าที่ชาร์จยี่ห้อนี้ผมใช้มาหลายอันแล้วครับ ใช้มาหลายปีด้วยเนาะ แล้วก็มีแจกอยู่ในช่องในแทบจะทุกปีที่ผ่านมาครับ ปีนี้ก็ยังมีแจกเหมือนเดิมนะ รอดูนะครับในรีวิว iPhone 14 กับ 14 Pro ว่าผมจะแจกอันไหน แล้วก็แจกกี่อันนะครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้ผมเอามาให้ดู สาม อันครับ <laughs> ก็ซื้อ iPhone แต่ละปีก็มีที่ชาร์จงอกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปีนี้ ZMI ครับออกมานะครับ สาม สี สาม แบบ อ๋อจริงๆไม่ใช่ สาม สี สาม แบบ สอง แบบ สี่ สีนะครับ สีแรกเนี่ยผมเอามา สอง อันครับ มีสีขาวกับสีม่วงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันสวยมาก สวยมากจริงๆครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อเครื่องสีขาวเนี่ยหรือสีทองผมว่าสีขาวแบบสีขาวเนี่ยนะครับ เข้ากันมากๆครับ ปีนี้พับขาได้ด้วยนะครับ พับขาในการเก็บเข้าไปนะครับ ทำให้พกพาง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครซื้อเป็นสีม่วงหรือสีฟ้าแบบนี้นะครับ ก็น่าจะซื้อตัวเล็กนี่สีม่วงนะครับ อันนี้ชื่อรุ่น พี ศูนย์ หนึ่ง น่าจะใช่นะ ก็มีกำลังจ่ายไฟสูงสุด ยี่สิบ วัตต์ครับ แล้วก็เป็น GaN Gen สาม แล้วด้วยพอเป็น GaN เนี่ยเล็กลงนะครับ แต่พอเป็น Gen สาม เนี่ยเขาบอกว่ามันเย็นนะครับ มันไม่ค่อยร้อนเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ ก็ตัวนี้ใช้งานได้ดีครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นสาย hardcore นะครับ อาจจะเพิ่มงบอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นใหม่ครับ ตัวนี้รหัสเนี่ย เจ็ดหนึ่งเก้า น่าจะ เอช เอ เจ็ดหนึ่งเก้า มั้งครับ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าเนี่ยมันพับขาเก็บได้เหมือนกันนะครับ อืม มันพับขาเก็บได้เหมือนกัน แล้วก็มันจ่ายไฟได้สูงสุดเนี่ยนะครับ สามสิบ วัตต์เลย มีสีขาวกับสีเขียวเนาะ ซึ่ง สามสิบ วัตต์เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ใช้พวกตัว Pro Max นะครับ หรือว่าใช้ iPad เพราะว่า iPad Pro เนี่ยรับไฟสูงสุด สามสิบ วัตต์ หรือว่าจะเป็นตัว MacBook Air เอ็ม วัน ก็ได้ครับ ตัวนี้ สามสิบ วัตต์เอาอยู่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ไปสั่งซื้อได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีกิจกรรมร่วมสนุกกับพงเนี่ยก็รอรีวิว 14 รีวิว 14 Pro นะครับ ก็จะมีแจกให้ดูนะครับ จริงๆเนี่ยตัว packaging สวยด้วยแต่ไม่ได้เอามานะครับ ทีนี้เรื่องที่ผมอยากจะพูดเนี่ย iPhone 14 จริงๆมันตั้งแต่ สิบสอง นะครับ มีเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แบบสนใจเลยก็คือ จริงๆตั้งแต่รุ่น สิบ เอส แล้วด้วยครับ แล้วก็ สิบเอ็ด ก็มี สิบเอ็ด Pro เนี่ยก็มีตัว eSIM นะครับ eSIM เนี่ยดีมาก ตอนนี้สามารถที่จะใส่ eSIM ของบางค่ายที่ไทยนะครับ แบบที่ไม่ต้องไปศูนย์บริการได้แล้ว ซึ่งผมยังไม่ได้หาวิธีนะครับ ว่ามันเป็นวิธีไหนอะไรยังไงบ้างครับ แล้วก็ในเมื่อพูดถึงเคสแล้วเนี่ยหลายคนน่าจะกำลังมองหาฟิล์มอยู่นะครับ ก็คือปกติเนี่ยผมจะใช้ฟิล์มกระจกใช่ไหมครับ แต่ว่าปีนี้อยากจะลองตัวนี้ครับ Sapphire เป็นกระจก Sapphire นะครับ เป็น Sapphire สังเคราะห์ขึ้นมา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าผมจะต้องใช้กระจกพวกนี้นะครับ แต่ว่าพอเมื่อกี้ที่บอกว่าลืมอัดเสียงเนี่ยนะครับ แล้วปิดกล้องอะไรเสร็จเนี่ยก็ลองมา set up นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีภาพที่ตอนพงติดตั้งเนี่ยขึ้นมาให้เห็นนะครับว่าพงติดตั้งมันจริงๆ ก็คือพอติดตั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวที่ซื้อมาเนี่ยราคามันพันปลายๆนะครับ แม้ว่าตอนนี้มันจะมีตัวโปรนะครับ มีโค้ดลดนะครับในลิงก์ของ ไลน์ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเหมือนกัน ก็คือ มันติดง่ายกว่าฟิล์มกระจกด้วยนะครับ คือตัวกาวข้างในเนี่ยพอแปะลงไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆติดลงไปเองครับ แต่ว่าก็จะมีฟองอากาศให้เราต้องมาไล่บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยติดง่าย โดยเฉพาะของตัวรุ่นโปรเนี่ยนะครับ นอกจากมันจะติดง่ายมากๆแล้วเนี่ยก็คือเขามีตัวบล็อกนะครับทำให้เราเนี่ยกดลงไปบนมือถือแล้วมันก็จะพอดีครับ หลังจากนั้นก็แค่ดันตัวบล็อกออกแค่นี้เรียบร้อยครับ แล้วก็ไปดันพวกฟองอากาศออกนิดๆหน่อยๆ พร้อมใช้งานครับ แต่ของตัวรุ่น 14 ธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็ยังเหมือนฟิล์มกระจกครับ เหมือนที่ตรงที่เราต้องมาปิดลงไปเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่าขั้นตอนมันเหมือนการติดตั้งฟิล์มกระจกธรรมดาครับ แต่สิ่งที่พงรู้สึกได้ตอนนี้เลยนะครับ ก็คือความบางเนี่ยมันบางกว่าพวกฟิล์มกระจกธรรมดาจริงๆครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมกดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค transfer มาทุกอย่างเลยนะก็เป็นการ transfer ผ่านไร้สายนะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมาทุกอย่าง อ้าว แล้วทำไมไม่ให้ทำล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยจัดการมาคุยกันต่อนะครับ นอกจากตัวฟิล์มกระจกที่มันแตกต่างจาก Sapphire ยังไงเนี่ย ก็คือเรื่องของความบางอย่างแรกนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขาเคลมไว้เนี่ยก็คือ coating มันดีกว่ามันจะใสกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีความแข็งเนี่ยอยู่ที่ระดับเก้า อยู่ที่ระดับเก้าเลยนะก็คือถ้าเกิดว่าใครมีความรู้เรื่องเจวเวลรี่เรื่องเพชรอะไรเงี้ยก็จะรู้นะครับว่าความแข็งของบนโลกนี้มันมีมาตรฐานอยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะครับแล้วก็เพชรเนี่ยแข็งที่สุดอยู่ระดับสิบส่วน Sapphire ตรงนี้อยู่ระดับเก้านะครับเพราะฉะนั้นพวกรอยขีดข่วนพวกรอยขนแมวก็จะขึ้นยากกว่าฟิล์มกระจกนั่นเองครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อยแต่แค่มันบางลงนะครับแค่นี้แล้วก็ตอนติดตั้งเนี่ยมันติดตั้งง่ายมากๆผมก็รู้สึกว่ามัน มันโอเคแล้วครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มราคานะครับแล้วก็สำหรับคนใช้งานโหดๆเนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มเลยแล้วก็จริงๆแล้วในแพคเกจจิ้งเนี่ยนะครับเขาก็มีแถมผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับเช็ดหน้าจอที่คุณภาพโอเคละมาให้ด้วยนะครับอย่างละแผ่นซึ่ง ตรงนี้แน่นอนว่าเดี๋ยวพงใช้ไปสักอาทิตย์เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาพูดในรีวิวตัวเต็มด้วยนะครับว่าการใช้ฟิล์ม Sapphire แบบนี้มันโอเคไหมเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พงเอาฟิล์ม Sapphire มาลองใช้ครับแล้วก็จริงๆแล้ว MagSafe เนี่ยเป็นอะไรที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับยิ่งตัวชาร์จ MagSafe เนี่ยมันอาจจะดูแล้วมีราคาแพงบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี power bank MagSafe ออกมานะครับซึ่งอันนี้ผมเอามาลองใช้ได้สักอาทิตย์หนึ่งละใช้กับตัว iPhone 13 ของพงเนี่ยแหละครับซึ่งมันใช้ง่ายใช้ดีครับแล้วก็ ตัวโค้งมนเนี่ยมันโค้งมนนะครับยิ่งเวลาแปะลงไปเนี่ยแล้วเราเดินออกไปข้างนอกกำอย่างเงี้ยครับก็ยังเหมือนถือโทรศัพท์ธรรมดาแต่ว่าน้ำหนักมันจะเพิ่มคิดนิดนึงแต่โดยรวมเนี่ยมันใช้ง่ายมากๆครับใช้ง่ายจนพงรู้สึกว่าแบบ เนี่ยแหละมันควรจะมีตั้งนานละแล้วก็คิดว่าสำหรับคนที่อยากจะได้ power bank เนี่ยตอนนี้ power bank MagSafe น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ใช้งานได้สะดวกสบายจริงๆครับก็น่าสนใจมากครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ลองดูครับ จริงๆในคลิปนี้มีสปอนเซอร์ด้วยนะแต่ว่า มันก็เป็นสปอนเซอร์ที่โอเคแหละทุกคนอาจจะซื้อโต๊ะทำงานมาแล้วนะครับช่วง work from home ที่ผ่านมาแต่สำหรับโต๊ะตัวนี้ผมใช้ถ่ายรีวิวมาโหน่าจะปีนึงแล้วมั้งตั้งแต่ตอนที่พงอยู่ในสตูเก่าเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้สาเหตุที่พงเลือกโต๊ะแทมนะครับเพราะว่าพงไปที่โรงงานของแทมมาจริงๆครับก็เลยได้เห็นกระบวนการการผลิตโต๊ะของเขาครับโต๊ะตัวที่พงเลือกใช้ก็เป็นไม้แท้ๆนะครับแต่ก็เอามาประสานกันให้มันเป็นผืนใหญ่ๆครับซึ่งตัวนี้พอเห็นแล้วพงก็เลยมั่นใจครับว่าโต๊ะตัวนี้มันคุณภาพดีแล้วมันก็คุ้มค่าที่เราจะจ่ายมากๆเพราะว่าเขาผลิตเองนะครับเราก็เลยสั่งไซส์ได้แทบจะทุกอย่างที่ต้องการหรือว่าจะออกแบบมีความสูงหรือมีแบบระดับชั้นระดับขั้นพิเศษตรงนี้มันสามารถที่จะ adjust ตามความต้องการของเราได้หมดครับก็แน่นอนครับถูกใจมากก็เลยมีสองตัวครับก็จริงๆตรงนี้อยากจะเข้าเรื่อง iPhone กันต่อนะครับเพราะว่า iPhone 14 เนี่ยเป็น iPhone ที่พงอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยครับจาก iPhone 13 นะครับเนื่องจากว่าหน้าตาเหมือนกันสเปค เหมือนกันเกือบทุกอย่างนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่กำลังลังเล iPhone 13 กับ 14 เนี่ยถามว่าพงเชียร์อะไรเนี่ย ผมก็อยากจะบอกว่าพงอยากจะเชียร์ สิบสาม มากกว่านะครับ ด้วยส่วนต่าง สามพัน แล้วมันได้อะไรเพิ่มขึ้นมาที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ iPhone 13 ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะได้อะไรที่ใหม่ อย่างเช่นสีใหม่นะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะถ่ายวิดีโอที่โอเคมันมีระบบกันสั่นที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ มันอาจจะสู้กับ Action Cam ได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าสู้ได้ไหม ก็เดี๋ยวจะทำ test ให้ดูกันว่าตัว Action Mode ของ iPhone ปีนี้นะครับ ที่ออกแบบมาจะใช้กล้อง Ultra Wide แล้วก็ใช้ระบบกันสั่นพิเศษตัวใหม่เนี่ยนะครับ มาดูกันว่าสู้ Action Cam ได้ไหมใช้งานได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัว 14 Pro ก็มีนะครับ แล้วก็ สิบสาม กับ สิบสี่ เนี่ยนะครับ ซี พี ยู ยังเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าแอบมีการเพิ่ม จี พี ยู มาหนึ่ง core นะครับแต่ว่าเรื่องความแรงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะแรงต่างกันไหมนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูในรีวิวตัวเต็มครับว่าหลังจากพงใช้แล้วเนี่ยพงจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ปีนี้ iPhone 14 ซื้อเป็นสีขาวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบสีขาวเนี่ยก็ลองดูในวิดีโอนี้นะครับว่าสีเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนสีทองเนี่ย iPhone 14 Pro ตอนแรกเป็นสีที่พงไม่สนใจเลยครับ แต่ว่า พอเห็นแล้วจริงๆก็สวยสวยมากสวยมากๆครับ ส่วน iPhone 14 Pro ปีนี้พงเลือกซื้อมาในความจุหนึ่งเทราไบต์นะครับ เนื่องจากว่า กล้องตัวใหม่ที่ให้มาเนี่ยก็มันน่าจะทำให้คนชอบถ่ายรูปชอบถ่ายวิดีโอเนี่ยได้รับความสนุกนะครับ แล้วก็มันใช้พื้นที่เยอะขึ้นมากครับ แต่ว่า ตัว สิบสี่ Pro <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าต่อเล่า สิบสี่ ให้จบก่อนนะครับ สิบสี่ เนี่ยได้อะไรเพิ่มมาจาก สิบสาม บ้าง โอเค กล้องเนี่ยปรับปรุงนะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังให้สเปคเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็มีตัวระบบใหม่นะครับที่จะเอาไว้ประมวลผลภาพนะครับ พงจำชื่อไม่ได้แต่ว่าแน่นอนเราขึ้นตัวหนังสือให้ดูได้ครับ แล้วก็มีอะไรใหม่ครับ ระบบกันสั่นใหม่ที่เมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็น Action Mode เนี่ยมันใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะครับ กับ Sensor Shift นะครับ เป็นกันสั่นที่เมื่อก่อนอยู่ในรุ่น Pro นะครับ ที่ สิบสอง Pro Max นะครับ สิบสอง Pro ไม่มีนะ สิบสอง Pro Max แล้วก็ สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max มี ตอนนี้ใส่ใน สิบสี่ แล้วด้วย ก็มันกันสั่นได้ดีขึ้นครับ แต่ต้องมาดูนะครับว่ามันจะช่วยในการถ่ายของเราได้ดีขึ้นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งสาม ซึ่ง สามพัน ที่เป็นส่วนต่างตรงนี้ของ สิบสาม กับ สิบสี่ ผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ย สิบสาม น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีครับ ประหยัดได้ สามพัน แต่สำหรับคนที่ต้องการในการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพที่ดีขึ้น ก็แน่นอนครับ สิบสี่ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แต่ก็ต้องรอมาดูกันนะครับว่าเวลาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยออกมามันจะต่างกันแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นจุดอัปเดตที่เล็กน้อยมากๆนะครับ แทบจะไม่มีอะไรต่างกัน มี มีประมาณนี้แหละครับ นอกนั้นก็แบตเตอรี่ต่างกันเล็กๆน้อยๆ ซึ่งไม่ต้องนับก็ได้นะครับ แต่ที่มันอัปเดตใหญ่จริงๆเนี่ยคราวนี้อยู่ที่ สิบสี่ Pro ครับ ก็คือมีตรงนี้ครับ นี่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 ตรงนี้น่าจะเห็นกันเนาะ แต่ผมก็อยากจะอวยชาว Android ครับ ชื่อ Dynamic Punch Hole Display ครับ ก็ชาว Android เนี่ยเขารู้จักหน้าจอที่มีการเจาะรูแบบนี้นะครับ ชื่อว่า Punch Hole Display มาหลายปีมากแล้ว แต่ชาว iPhone เนี่ยเพิ่งจะได้สัมผัสนะครับนะเดี๋ยวพงจะรีวิวนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่พงกำลังกังวลอย่างแรกเลยนะครับ ก็คืออย่างตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า พงเปิด iPhone 13 มาให้ดูเนี่ยเวลาที่เราเล่น music เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาที่ถือมือถือเนี่ยแล้วอยากจะกดเนี่ยมันก็อยู่ด้านล่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็น ยู ไอ ที่ใช้งานง่ายครับแต่ว่าพอมันเป็น Dynamic นะครับเป็นเกาะอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับก็ตัว ยู ไอ มันจะไปอยู่ข้างบนครับเวลาใช้งานเนี่ยถือแบบเนี้ยเราใช้ลำบากละเราก็ต้องเอื้อมมือขึ้นไปกดนะครับอาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นนะครับที่สำหรับการทำรีวิวเนี่ยน่าจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้ครับก็หลายคนอาจจะตื่นเต้นซึ่งจริงๆผมก็ตื่นเต้นครับเพราะว่ามันมีความสวยงามใช่ไหมครับวิบวับวิบวับแต่ว่าพอดูเรื่อง ยู ไอ เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่า smooth ไหมเราจะปรับตัวได้ง่ายไหมหรือว่าใช้ไปแล้วมันจะขัดอะไรบ้างหรือมันอาจจะไม่ขัดเลยก็ได้นะครับแล้วก็ตัวกล้องปรับปรุงเยอะมากนะครับกล้องหน้ากล้องหลังถ่ายในที่มืดได้ดีมีการปรับปรุงสเปคมีระบบประมวลผลภาพใหม่นะครับแต่ว่าตัวกล้องเมนเนี่ยนะครับก็คือได้รับการใส่เซ็นเซอร์ สี่สิบแปด ล้านเข้าไปครับซึ่งตรงนี้ก็อธิบายก่อนนะครับมันไม่ใช่ถ่ายออกมาแล้วได้ สี่สิบแปด ล้านนะครับไม่แน่ใจว่ามีโหมด สี่สิบแปด ล้านไหมแต่ดูจากตอนงานเปิดตัวที่ซูมเข้าไปได้เยอะๆน่าจะมีโหมด สี่สิบแปด ล้านครับแต่ไอ้โหมด สี่สิบแปด ล้านตรงนี้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้มากอีกนะครับก็คือใช้เทคโนโลยี Quad Binning นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า Quad Pixel ก็ได้ก็คือการรวม สี่ พิกเซลเนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับให้เป็นจัตุรัสเนี่ยรวมกันให้กลายเป็น หนึ่ง พิกเซลครับเพราะฉะนั้น สี่สิบแปด ล้านเหลือ สิบสอง ล้านเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันจะได้ตัวพิกเซลเนี่ยที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการรับแสงการเก็บสีก็จะทำได้ดีขึ้นครับก็อาจจะทำให้ภาพเนี่ยมันสวยขึ้นมากๆนะครับแต่ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เห็นว่าเวลาใช้โหมด สี่สิบแปด ล้านถ่ายเนี่ยตัวไฟล์ภาพเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมากนะครับใหญ่ขึ้นแบบกระจุยเลยผมก็เลยจัดเต็มที่มาหนึ่งเทราไบต์ครับเพราะฉะนั้นคนที่ชอบการถ่ายวิดีโอชอบการถ่ายรูปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ชอบการถ่ายวิดีโอชอบการถ่ายรูปก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ สี่สิบแปด ล้านถ่าย RAW เยอะๆนะครับหรือว่าถ่ายวิดีโอแบบ ProRes นะครับว่าหนึ่งเทราไบต์เนี่ยถ่ายแล้วเป็นยังไงได้เยอะแค่ไหนแล้วจุใจแค่ไหนครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันกับตัวหนึ่งเทราไบต์ตัวนี้ครับจริงๆวันนี้ ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จะเอามา preview หรืออะไรเลยครับแค่อยากจะชวนทุกคนมาแกะกล่องด้วยกันนะครับแล้วก็อยากที่จะมาอวดครับว่าผมซื้อของมาใช้กับ iPhone เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ย ส่งคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับว่า iPhone 14 iPhone 14 Pro เนี่ยอยากเห็น test เรื่องอะไรบ้างนะครับหรืออยากจะรู้เรื่องอะไรก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ มันน่าสนใจมากจริงๆเนี่ยหรือว่ามันเป็นเรื่องที่โอเคผมอาจจะนึกไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเอามาทำรีวิวให้ดูกันให้ติดตามกันครับแล้วก็ฝากดูด้วยนะครับผมก็จะพยายามเอาข้อมูลเนี่ยที่ช่องอื่นอาจจะไม่ได้พูดนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยเก็บสะสมมาเอามาทำรีวิวนะครับ iPhone 14 iPhone 14 Pro นะครับแล้วก็จะมี 14 เทียบกับ สิบสาม ด้วยเพราะผมคิดว่าหลายคนน่าจะกำลังสนใจอยู่ครับว่า 14 ดี หรือ สิบสาม ดี นะครับแล้วก็ส่วน 14 กับ 14 Pro นี่ไม่แน่ใจจะทำไหมนะครับเพราะว่า มันต่างกันเยอะมากๆนะครับ ทั้งเรื่องราคาแล้วก็เรื่องการใช้งานน่าจะแตกต่างกันหลายๆจุดครับ แต่ก็อยากจะฝากให้ติดตามกันไปด้วยครับ รวมถึงตัวอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ ของ ZMI ที่สวยๆ อุ้ยปีนี้สวยมากอะสวยมากๆ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็รอติดตามนะครับ เดี๋ยวพงมีแจกจะได้ร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันครับ ยังไงวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ไว้เจอกันในรีวิวตัวเต็มครับ สวัสดีครับ